สวัสดีพี่น้องมัอนี้ซิมัสว่าความในใจความในใจคือความเก็บกดข้างในอนี่คือหมายถึงว่าผัวอีผัวมันดาอันว่าเนี่ย อีดอกตั้งแต่กูตั้งแต่กูเกิดมาจากท้องพอ่อท้องแม่กูกูก็แดกเข้าเหนียวเออเออนี่กูแดกเข้าเหนียนะจ๊ะไม่ได้แดกขนมปังมึงจะให้กูม,มาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงพูดเหรอเออ ความหมาเข้าใจคือ speak English ให้ต้อง Understand Everything เหรอก็อไม่ได้นะเอออันนี้อันนี้คือความความน่ใจอืมสมองคนเราไม่มีไม่เท่ากันเออกัอบ่ว่ากัน คนที่เขาแต่งงานคนที่คนที่เขาแต่งงานกับคนฝรั่ง,ลงแล้วเขาเขา้ขา,ใจ,ขาใจทุกสิ่งเขา้าใจทุกอย่างอันนั้นก็แล้วแต่เขาแต่กูพอใจชิมดากูเห็นอย่างกูก็เป็นคนง่ของกูกูแดกเขาเนี้ยตั้งแต่เกิด แล้วทำไมไม่เรียนรู้นนี่นั่นกูก็เรียนแล้วล่ะกูเรียนกูก็กูเคเรียนลายเติบแต่มันองขัาสมองกูเออเออแล้วมึงสิมาเคี็ดเฮ็ดย่างไ้กูอันนี้ดาผัวดาผัวอี่ดิอู้ บอกว่าเวลาบอกเวลามึงพูดไทยได้ไหมมึงเข้าใจภาษาไทยไหมเพราใจอีสานไหมเนอก็บอกเข้าใจดังนั้นนี่เออดังนั้นดังนั้นดังนั้นริซ่นิซ่นู้น่ะริซ่นู้น่ะเ,เ,เ,เออ บริดแดกขนมปังมึงก็บริดแดกข้าวเหนียวมึงควรเข้าใจกุนะอีผัวจบแยกย้า yeah. ย yeah.